กลับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้ก็มีสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ มาให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมนะครับ อีกหนึ่งแม่พิมพ์ <coughs> นะครับ พิมพ์นี้ก็ ลงรักนะครับ มีการลงรักมาด้วยนะครับ ลงรักน้ำเกลี้ยง พุทธศิลป์โดยรวมก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ แยกพิมพ์ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับ พุทธศิลป์อาจจะบูดเบี้ยวโยไปหน่อยนะครับ นี่ เพื่อนดู บริเวณฐานเนี่ยนะครับ นี่เกิดจาก เนื้อพระเปียกนะครับ ผมสันนิษฐานได้เลยนะครับ <coughs> เนี่ย เนื้อพระนี่เปียกเยอะนะครับ ยกพระนี่ โยนะครับ เพื่อนดู ตัวองค์พระนะครับ ฐานเหล่านี้เห็นไหม กดแล้วตอนยกขึ้นมาเนี่ย เนื้อพระ อาจจะติดอยู่ในแม่พิมพ์เดิมนะครับ เมื่อกดพระองค์ต่อไปลงไปเนี่ยเห็นไหมมายกขึ้นมาก็จะติดไม่ค่อยเต็มก็จะโยจะเบี้ยวนะครับ ผมสันนิษฐานนะครับ เพราะว่า ผมเคยทำพระมานะครับเคยกดพระนะครับ ในบางองค์ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ในพระกดมือนะครับเพื่อนในพระกดมือไม่ใช่ปั๊มเครื่องนะครับ ถ้าปั๊มเครื่องนี่จะติดคมชัดนะครับ ทุก ทั้งฐาน3ชั้นนี่ถ้าเป็นสมเด็จรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่ใช้เครื่องปั๊มนะครับ ไม่ใช่กดมือเนี่ยจะติดคมชัดนะครับ ทุกอย่างเลย <coughs> องค์นี้ก็เป็น พระแท้ที่ดูง่ายหนึ่งองค์นะครับ ธรรมชาติครบถ้วนนะครับ ธรรมชาติความเก่า การเปลี่ยนสภาพนะครับ ของเนื้อผงปูนนะครับ ลักษณะการงอกโดยรวมของปูนดิบนะครับ แล้วก็ปูนสุกนะครับ มีครบถ้วนเลยนะครับ ในพิมพ์นี้ ก็มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับนี่มีเส้นบังคับพิมพ์ เดี๋ยวเราจะมาขยายดูธรรมชาตินะครับ ว่าในเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับ ที่มีอายุการสร้างนับเป็นร้อยกว่าปีนะครับ ในพระยุคต้น ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ เป็นลักษณะยังไงนะครับ องค์นี้ก็ ค่อนข้างที่จะ อ่อนน้ำมันตังยิ้วเหมือนกันนะครับ อ่อนน้ำมันตังยิ้วนะครับ เนื้อพระนี่จะเป็นลักษณะแห้งๆนะครับ แห้ง นะครับ แต่มีก็ลักษณะการงอกเยอะนะครับในบริเวณกลุ่มนี้งอกทั้งหมดเลยนะครับ ปูนดิบ <coughs> ถ้าดูอย่างนี้เราก็จะไม่เห็นธรรมชาติที่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายเนื้อให้เพื่อนดูนะครับ นี่บริเวณนี้ก็ใช่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูธรรมชาติกันนะครับ ว่าลักษณะการงอกเป็นลักษณะยังไงนะครับ ในเนื้อผงปูนที่มีอายุการสร้างนับเป็นร้อยกว่าปีนะครับ ในพระยุคต้นๆของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ นะครับเมื่อเราขยายเนื้อขึ้นมาเราก็จะเห็นลักษณะ ความเหี่ยวย่น นะครับของเนื้อปูนนะครับของเนื้อพระ เพื่อนดูระดับพื้นผิวนะครับเห็นไหมความเหี่ยวความย่นนะครับความแห้ง ของเนื้อปูนนะครับเป็นธรรมชาติเห็นไหม มีลักษณะการงอกของปูนดิบเห็นไหมบริเวณนี้ขอบๆนี่ใช่ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยกลุ่มบริเวณนี้ก็ใช่นะครับเป็นปูนดิบทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมเป็นเม็ดเป็นผดนะครับ นี่บริเวณนี้ก็ใช่ เห็นไหมจะงอก นะครับ ในพระแท้นี่จะงอกทุกองค์นะครับงอกทุกองค์นะครับ นี่ดูกลุ่มบริเวณนี้เห็นไหมเป็นเม็ดเป็นผดๆเนี่ย นี่คือลักษณะของปูนดิบนะครับ แล้วก็พระนี่ไม่ค่อนข้างที่จะอ่อนน้ำมันตังอิ้วไปนะครับอ่อนน้ำมันตังอิ้วนะครับ ก็จะดูง่ายนะครับเพื่อนก็จะเป็นลักษณะของเนื้อปูนที่แห้งๆนะครับแห้งๆนะครับ ดูบริเวณ <coughs> จุดกร่อนนะครับอย่างที่ผมบอกเห็นไหมนี่ ดูกลุ่มบริเวณนี้นะครับที่ผมล้อมรอบ เห็นไหมก็จะเป็นลักษณะการงอกนะครับของเม็ดๆผดๆเห็นไหมครับ นี่ก็เป็นเม็ดผดๆนะครับ นี่คือปูนดิบนั่นเองนะครับเพื่อนงอกทุกองค์นะครับในพระแท้และงอกทุกองค์นะครับ ถ้าไม่งอกก็คือพระใหม่นะครับไม่งอกนี่คือพระใหม่ เพื่อนดูระดับพื้นผิวนะครับอย่างที่ผมบอกไว้เนี้ย นี่งอกเป็นเม็ดเป็นผดเป็นขายเป็นใหญ่นะครับ ลักษณะเหล่านี้ก็จะเป็นลักษณะที่แห้งๆนะครับ <coughs> ถ้าไม่มีน้ำมันตังอิ้วมางอกทับถมอยู่ด้วยก็จะเป็นลักษณะของปูนดิบที่แห้งๆนะครับ เนื่องจากพระองค์นี้พิจารณามวลสารยากนะครับเพราะเขาลงรักมาด้วยนะครับลงรักด้วย เดี๋ยวจะดูพื้นที่ปูนสุกนะครับพื้นที่ปูนสุกเป็นลักษณะยังไง มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับไล่มาดูฝั่งนี้ เห็นไหมฮะบริเวณนี้เป็นพื้นที่ของปูนสุกนะครับเห็นไหมฮะ <coughs> มีรองปูนสุก ที่งอกนะครับ เป็นรองขาวๆนวลๆขุ่นๆนะครับ เห็นไหม มีปูนดิบก็ต้องมีปูนสุกนะครับเห็นไหมปูนดิบนี่ก็งอกเป็นเม็ดเป็นผด เห็นไหมครับนี่ก็ใช่เลยใช่ทั้งหมดเลยนะครับ ไล่มาก็เป็นพื้นที่ของปูนสุก เห็นไหม ลักษณะที่ปูนสุกงอกก็จะเป็นลักษณะเนื้อยุ่ยๆฟูๆนะครับดูง่ายๆนะครับ พระแท้เนี่ยดูง่ายๆนะครับไม่ยากเลยเพื่อนดูนะครับนี่พื้นที่ปูนสุกจะเป็นลักษณะยุ่ยๆฟูๆนะครับ บริเวณที่ไม่งอกเห็นไหมก็จะเป็นลักษณะของเนื้อปูนนะครับ ขุ่นๆขาวๆมีความฉ่ำนวลนะครับดูง่ายๆเลยนะครับ เห็นไหม นี่มวลสาร <coughs> เนี่ยเห็นไหมอย่างที่ผมบอกว่าเม็ดแดงๆเนี่ยนะครับที่ไม่ใช่เม็ดดินนะครับที่ไม่ใช่พระตระกูลเนื้อดินหรือเขาเรียกเม็ดแดงตุ้มกอเนี่ยนะครับ เนี่ยจะมีทุกองค์เลยนะครับในพระสมเด็จเนี่ยของแท้นะครับมีทุกองค์เห็นไหม เนี่ยองค์นี้ก็มีอีก นะครับ เพื่อนๆดูธรรมชาติของคราบรักนะครับเห็นไหม ชั้นรักมีความเหี่ยวมีความแห้งที่เป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็มีลักษณะการผุยุ่ยเนื่องจากการย่อยสลายของ ชั้นรักคราบรักเหล่านี้นั่นเองนะครับเพื่อน <coughs> เพราะว่า ทาทับมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับ จะไม่เหี่ยวจะไม่ผุจะไม่ยุ่ยเลยเป็นก็ย่อมเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าผ่านกาลเวลามาเนิ่นนานเหมือนกันนะครับร้อยกว่าปี ดูปูนดิบเหล่านี้เห็นไหมบริเวณขอบ เห็นไหม ก็มีลักษณะการงอกที่เกาะกลุ่มกันอยู่นะครับ เห็นไหม เนี่ยอาจจะขยายแล้วดูไม่ค่อยชัดแต่ก็พอที่จะเป็นพิจารณาได้นะครับเพื่อนเห็นไหมเป็นเม็ดๆนี่บริเวณนี้ เห็นไหมที่ผมวงกลมเอาไว้เนี่ย ไล่ดูจุดต่อไปนะครับ ธรรมชาติพระเทนะครับเพื่อนจะพิจารณาได้ง่าย <coughs> นะครับ ถ้ามีธรรมชาติเหล่านี้ นะครับอย่างที่ผมบอกที่ผมพูดอยู่ตลอดเนี่ย เพื่อนดูระดับความเหี่ยวความย่นลักษณะการงอกเห็นไหม นี่ในจุดกร่อนเห็นไหมกร่อนแล้วก็งอกนะครับ ยิ่งพระนะครับไม่ได้ลงกลุ่เนี่ยธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงของเนื้อปูน นะครับก็จะเกิดน้อยกว่าพระที่ลงกลุ่นั่นเองนะครับจำไว้เลยนะครับ พระที่ลงกลุ่เนี่ย เนื้อปูนเนี่ยเมื่ออบอยู่นานๆนะครับอยู่ในกลุ่เนี่ยจะมีการเปลี่ยนสภาพที่เยอะกว่านะครับกับพระที่ไม่ได้ลงกลุ่แต่พระที่ไม่ได้ลงกลุ่นะครับเพื่อนถ้ามีธรรมชาติเหล่านี้นะครับ เนี่ย ลักษณะการงอกนะครับลักษณะการเหี่ยวนะครับของเนื้อปูน เนี่ยธรรมชาติเหล่านี้นะครับเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับ <coughs> กว่าจะวิวัฒนาการหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงครับใช้เวลานะครับเนิ่นนานกว่า นะครับ เมื่อไปเทียบกับอะไรครับเทียบกับพระที่อยู่ในกลุ่เนี่ย จะมีความแตกต่างกันนะครับ ลักษณะการงอกนะครับของเม็ดปูนนะครับพระที่ไม่ได้ลงกลุ่ในส่วนมากนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นเม็ดๆปดๆไขๆใหญ่ๆเหล่านี้นะครับ เนี่ย เพื่อนดูสิครับ เห็นไหมเมื่อขยายขึ้นมาเนี่ย พระเก๊ที่ไหนจะมาตกแต่งได้ครับ ธรรมชาติเหล่านี้ไม่มีทางเรียบตึง สักสัดส่วนเลยนะครับ พระเทเห็นไหม ในจุดกรอนงอกเห็นไหมครับ เนี่ย เพื่อนดูนะครับเห็นไหม งอกในจุดกร่อนนะครับ เนี่ย เห็นไหมเป็นเม็ดเป็นผดๆก็คือปูนดิบทั้งนั้นเลย ให้จำไว้เลยนะครับธรรมชาติเหล่านี้นะครับพระเก๊ตกแต่งแล้วก็ทำได้ยากนะครับทำได้ยาก เห็นเพื่อนดูทีครับ งอกเกือบตัวทั้งองค์นะครับ เห็นไหมในจุดกลอน นี่งอกหมดเลยนะครับในกลุ่มเหล่านี้เห็นไหม เห็นเพื่อนดูดิครับ มีทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะครับงอกเล็กงอกน้อยระดับความเหี่ยวความย่นเห็นไหม โดยรวมนี่ เพื่อนดูสิครับ เห็นไหมนี่เกาะกลุ่มมันเป็นกระจุกเลย นะครับนี่คือธรรมชาติของปูนดิบนะครับเห็นไหม ยิ่งพระไม่ได้ลงกลุ่นะครับเพื่อนจำไว้เลยนะครับพระแท้ที่ไม่ได้ลงกลุ่นะครับของวัดระฆังเนี่ย จะแตกต่างกับบางขุนพรหมนะครับ บางขุนพรหมเนี่ยจะมี ลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่เยอะกว่านะครับเพราะว่าพระนี่ลงกลุ่นะครับ ลงกลุ่ ไม่เหมือนกับวัดระฆังนะครับวัดระฆังนี่ไม่ได้ลงกลุ่นะครับ ส่วนมากพระที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตท่านทำแจกแก่ประชาชนทั่วไปนะครับ แล้วตกทอดมาถึงรุ่นเราเนี่ยนะครับ ธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับเห็นไหม ลักษณะการงอกของปูนนี่จะเป็นลักษณะของเม็ดๆผดๆนะครับจะไม่เป็นเม็ด ใหญ่ๆ <coughs> เป็นก้อนแล้วก็ปูดนะครับเหมือนฟองเต้าหู้นะครับ ของวัดบางขุนพรหมนะครับจะแตกต่างกันนะครับ เนี่ยพระที่ไม่ได้ลงกลุ่นะครับเพื่อนกว่าจะเกิดธรรมชาติเหล่านี้โดยรวมนะครับเพื่อนจำไว้เลยนะครับต้องใช้การเวลานะครับ ต้องการเวลาเท่านั้นนะครับไม่ใช่จะตกแต่งเก๊ได้นะครับ ถ้าเป็นธรรมชาติเหล่านี้ก็คือแท้นั่นเองนะครับเพื่อนก็คือเก่านั่นเองนะครับเก่าแน่นอน เห็นไหม นี่ งอกเป็นเม็ดเป็นผดเป็นไข่ๆใหญ่ๆเห็นไหมเป็นเส้นนะครับ เห็นไหมลักษณะการงอกของปูนดิบ <coughs> ก็เหมือนกับในเปลือกหอยนะครับในเปลือกหอย ที่ผมเคยนำให้เพื่อนๆรับชมไปแล้วนะครับ ก็เป็นธรรมชาติที่ใกล้เคียงกันนะครับเพราะเป็นวัสดุชนิดเดียวกันนั่นเอง เนี่ยดูบริเวณนี้ชัดเจนเลยเห็นไหมนี่ เห็นไหมจุดกร่อนบนขอบฐานเนี่ย ตรงหน้าตักเห็นไหมกร่อนแล้วก็งอกเกาะกลุ่มกันเลยนะครับ พิมพ์นี้เห็นไหม เนื้อพระนี่จะโย เพื่อนๆดูสิครับเห็นไหมนี่เม็ดปูนที่ติดอยู่ในพิมพ์นะครับตอนที่กดพระลงไปเนี่ยนะครับก็ติดขึ้นมากับพระองค์นี้ นะครับ แต่พระองค์นี้ก็เนื้อก็เปียกด้วยนะครับเห็นไหมนี่บริเวณนี้ติดลงไม่เต็มเลยนะครับฐานพิมพ์ฐานเนี่ยเพื่อนดูสิครับ เห็นไหมแทนที่จะเป็นรูปฐาน <coughs> ลักษณะโค้งๆตรงๆไปเลยนะครับ แต่ก็มีลักษณะที่บูดเบี้ยวเห็นไหมฮะเนื่องจาก พระนี่เนื้อเปียกนะครับผมสันนิษฐานได้เลยนะครับตอนที่กดเนี่ย แล้วเมื่อยกขึ้นมานะครับเนี่ยเนื้อดินเดิมนะครับเนื้อปูนเดิมที่อยู่ในแม่พิมพ์องค์ก่อนที่กดไปเนี่ยก็ไม่แงะออกกดทับลงไปแม้ก็จะติดขึ้นมาทำให้เนื้อบริเวณนี้นะครับพุทธศิลป์บริเวณนี้นะครับติดขึ้นมาไม่เต็มนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ก็แกะพิมพ์เป็นลักษณะอย่างนี้หรอกนะครับ แกะพิมพ์ลักษณะอย่างนี้แกะได้ยากนะครับ ช่างสมัยก่อนก็ไม่เสียเวลาแกะหรอกนะครับมาแกะโยกแกะเอียงอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เกิดจาก <coughs> การกดพระนั่นเองนะครับลักษณะเหล่านี้เกิดจากการกดพระนะครับ สันนิษฐานง่ายๆเห็นไหมลำตัวของพระเนี่ยก็จะเบี้ยวนะครับจะโยจริงก็น่าจะแกะ ตรงๆอย่างนี้มากกว่านะครับเนี่ย แต่นี้โยเบี้ยวก็เป็นธรรมชาตินะครับเลื่อนเป็นธรรมชาตินะครับ นี่เห็นไหมนี่ก็งอกเห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนดูนะครับเห็นไหมงอกเล็กงอกน้อยเป็นผดเห็นไหมในจุดกร่อนเนี่ย จำไว้เลยในจุดกร่อนนะครับสำคัญในจุดกร่อนเนี่ยที่เนื้อปูนกร่อนเห็นไหม บริเวณนี้กร่อนแล้วก็งอกเห็นไหมครับ จำไว้เลยนะครับในพระแท้เนี่ยจุดกร่อนเหล่านี้สำคัญ นะครับส่องให้ดีนะครับส่องให้ดีพิจารณาให้ดีนะครับในจุดกร่อน ถ้ากร่อนไปแล้วมีลักษณะการงอกขึ้นมาใหม่นะครับลักษณะการงอก นะครับเป็นเม็ดๆผดๆเนี่ย เช่นบริเวณนี้เห็นไหมฮะกร่อนแล้วก็งอกนะครับงอกขึ้นมา นี่บนฐานนี่เห็นไหมกร่อนแล้วก็งอกนะครับ นี่ก็ใช่หมดเลยเนี่ยเมื่อขยายขึ้นมาดูนะครับเห็นไหมก็จะมีลักษณะจุดกร่อนแล้วก็งอกเป็นเม็ดๆผดๆ นี่คือลักษณะโดยรวมนะครับของพระแท้นะครับพิมพ์นี้ นะครับเดี๋ยวไล่ดูจุดต่อไปนะครับ มาดูขอบเส้นซุ้มฝั่งนี้ นะครับ เห็นเพื่อนดูนะครับ เห็นไหมมวลสารเม็ดแดงๆเนี่ย บริเวณนี้ก็เจออีกแล้วนะครับ ลักษณะการงอกเห็นไหมครับนี่บริเวณนี้ก็งอกนะครับเห็นไหมเป็นมดๆเม็ดๆผดๆนะครับ ที่เห็นชัดเจน นี่ในจุดกร่อนต่างๆเห็นไหมงอกนะครับ นี่ด้านนี้ก็งอกเห็นไหมครับเนี่ย เกือบทั่วทั้งองค์ นะครับเพื่อนๆดูระดับของพื้นผิวของเนื้อพระนะเห็นไหม เหี่ยวย่นงอกนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือพระเก่านะครับเพื่อนจำไว้เลยนะครับพระที่มีอายุการสร้างนะครับเป็นร้อยปีแน่นอนนะครับเป็นร้อยกว่าปีขึ้นไปแน่นอนนะครับเมื่อไปเปรียบเทียบกับพระ หลวงปู่หินหลวงปู่นาคนะครับที่มีอายุการสร้าง 60-70 ปีเนี่ย ธรรมชาติลักษณะการงอกเหล่านี้นะครับยังไม่เทียบเท่าเลยนะครับยังไม่เทียบเท่าแล้วนับไปสาอะไรกับพระเกนะครับที่ทำ แค่ 50-60 ปีให้หลังมานี้เองนะครับ จะมาเทียบเท่ากับพระแท้ที่มีอายุการสร้างมาเป็นร้อยกว่าปีมันก็ย่อมมีความแตกต่างนะครับเพื่อนย่อมมีความแตกต่างแน่นอนนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ใจกับตำหนินะครับเราดูธรรมชาติเหล่านี้นะครับเราก็มีโอกาสที่จะได้พระแท้นะครับมาครอบครองแน่นอนนะครับเพื่อน นี่ดูจุดนี้เห็นไหมนี่ ปูนก้อนนี้ นี่เพื่อนดูลักษณะจุดกร่อนแล้วก็งอกนะครับที่ผมวงกลมเอาไว้นี่ เพื่อนดูสิครับเห็นไหมชัดเจนไหมครับเนี่ยชัดเจนมากนะครับ เห็นไหมลักษณะการงอก เห็นไหมเกาะกลุ่มกันเลย นะครับเนี่ย แล้วก็เป็นเม็ดเล็กๆถ้าเราไม่ขยายขึ้นมา เราก็ไม่เห็นธรรมชาติเหล่านี้ครับถ้าเราไม่พิจารณาดูให้ดีเราก็จะมองข้ามไปนะครับพระเทเห็นไหมบริเวณนี้ก็ยังงอกเลยเห็นไหมครับ เนี่ยงอกเยอะมากนี่บริเวณนี้ก็ใช่เห็นไหม เพื่อนๆก็พิจารณาให้ดีนะครับเนื้อผงปูนเนี่ย <coughs> ดูไม่ยากนะครับดูไม่ยากถ้าเรา มันใส่ใจที่จะศึกษานะครับก็สามารถเรียนรู้ได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆเรียนรู้ได้ทุกคนสามารถ ดูพระเป็นได้ทุกคนนะครับ ถ้าเราใส่ใจนะครับและตั้งใจ นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ทีนี้มาดู ทีนี้ก็จะมาพิจารณาฝั่งด้านนี้กันบ้างนะครับฐานเห็นไหม ฐานชั้นที่3นะครับในพิมพ์นี้ จะเป็นลักษณะ ฐานตัดนะครับเฉียงฐานเฉียงนั่นเอง นะครับ จำไว้ด้วยนะครับพุทธศิลป์พิมพ์นี้ เห็นไหม ด้านนี้ จะเฉียงนะครับเห็นไหมฐานนี้เฉียงลงมาเลยนะครับ แล้วก็มีลักษณะการปลูกกร่อนและก็งอกนะครับมีลักษณะการปลูกกร่อนและก็งอก นี่ดูจุดนี้นะครับเห็นไหม นี่เห็นไหมบริเวณนี้ก็งอกอีกนะครับ ชัดเจนมากนะครับ อันนี้ก็ระดับการปลูกการกร่อนนะครับของเนื้อปูน นะครับ เห็นไหมลักษณะของปูนสุกนะครับเห็นไหม ถ้ามองโดยตาเปล่านี่เราแทบจะมองไม่รู้เลยนะครับต้องขยายขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นธรรมชาติของปูนสุกนะครับ เห็นไหมบริเวณนี้ก็ใช่ปูนสุกนะครับอยู่ข้างล่าง เนี่ยแล้วก็ปูนดิบอยู่ข้างบนเห็นไหมบนขอบบนสันเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ ข้างล่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีปูนดิบนะครับ บนพื้นที่ต่ำก็ย่อมมีพื้นที่สูงนะครับเพราะว่าพื้นผิวเนี่ยของเนื้อพระไม่เท่ากันนะครับ มันก็ย่อมมีปูนงอกเหมือนกันนะครับเพื่อนทั้งปูนสุกปูนดิบนี่ก็ย่อมคละกันนะครับเห็นไหมนี่ เนี่ย ปูนดิบอยู่ด้านบนนะครับปูนสุก เห็นไหมก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับดูง่ายๆเพื่อนๆวันนี้ก็นำพระแท้หนึ่งองค์นะครับมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมนะครับพระแท้ นะครับ เนี่ย ทีนี้ก็มาดูด้านหลังบ้างนะครับด้านหลัง เพื่อนดูด้านหลังนะครับเห็นไหมลักษณะของเนื้อพระ เพื่อนๆดูระดับความเหี่ยวนะครับเห็นไหม เหี่ยวย่นทุกจุดเลยนะครับเห็นไหมเหี่ยวแล้วก็งอกนะครับ เหี่ยวอย่างเดียวไม่งอกก็ไม่ได้นะครับเพื่อน ในพระเก๊ในบางองค์นี่เหี่ยวอย่างเดียวเลยนะครับ เหี่ยวแล้วก็ต้องงอกเห็นไหมนี่เป็นเม็ดเป็นผดนะครับงอกแซมขึ้นมา เพื่อนๆดูสิครับเห็นไหมเหี่ยวแล้วก็งอกนะครับเนี่ย เยอะมากนะครับด้านหลังก็งอกเยอะนะครับ เพื่อนดูนะครับเห็นไหมนี่เป็นเม็ดเหี่ยวแล้วก็งอกเหมือนกันนะครับ ดูให้ดีนะครับดูให้ดีเห็นไหม <coughs> ในจุดเหี่ยวดูบริเวณนี้เห็นไหมเหี่ยวแล้วก็งอกนะครับ ไม่ใช่เหี่ยวเป็นตัวหนอนด้นอย่างเดียวนะครับ เหี่ยวนี่ต้อง เหี่ยวย่นนะครับแล้วก็งอกเล็กงอกน้อยนะครับถึงจะเป็นพระแท้นะครับเห็นไหมนี่ เหี่ยวแล้วก็งอกเห็นไหม นี่ใช่หมดเลยนะครับเห็นไหมงอกหมดเลยนะครับ พื้นที่ที่ผมวงกลมไว้เนี่ย เห็นไหมเป็นเมตรเป็นผดนะครับ ลักษณะความเหี่ยวเห็นไหมหลากหลายระดับเลย นะครับ ธรรมชาติเหล่านี้นะครับบ่งบอกว่าพระองค์นั้นๆนะครับมีอายุการสร้าง นะครับที่ยาวนานนะครับนับเป็นร้อยกว่าปีพูดง่ายๆก็คือพระเก่านั่นเองนะครับเพื่อนพระเก่านะครับ นะครับ <coughs> เนี่ยพิมพ์นี้ที่ผมเปรียบเทียบนะครับ ผมว่าใกล้เคียงกับพิมพ์นี้นะครับใกล้เคียงกับพิมพ์นี้แต่องค์นี้เนื่องจากว่าติดคมชัดกว่านะครับ พิจารณาจากฐาน นะครับเห็นไหมร่องรอยการยก ของเนื้อเปียกฐานพิมพ์ต่างๆแม้แกะไม่ค่อยสวยเหมือนกันเลยนะครับ ผมเปรียบเทียบบริเวณนี้พระเกศนะครับเพื่อนดูนะครับกับพิมพ์เมื่อกี้เนี่ย เห็นไหม พระเกศนะครับกับเส้นซุ้มนะครับเมื่อเราไปดูกับ ดูพระเกศนะครับบริเวณนี้นะครับกับเส้นซุ้มเนี่ย เดี๋ยวนะ ดูลักษณะของเส้นซุ้มกับพระเกศนะครับเกศนี่จะไปชน <coughs> ซุ้มนะครับและลักษณะของเส้นซุ้มบริเวณนี้นะครับจะเป็นลักษณะที่ ไม่เท่ากันนะครับไม่เท่ากันนะครับนี่ภาพ ของบันทึกของท่านอาจารย์เตรียมพวายนะครับองค์นี้เนี่ยเขา ถ่ายพระนี่เขาใส่กรอบเอาไว้นะครับเราก็เลยไม่เห็นพุทธศิลป์เส้นซุ้มโดยรวมนะครับแต่เห็นลักษณะ เส้นซุ้มเห็นไหมฮะโค้งแล้วก็มีลักษณะ ของพระเกศเนี่ยไปชนใต้ซุ้มพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูองค์ที่ผมนำ นะครับเห็นไหม <coughs> เมื่อเรามาพิจารณานะครับเห็นไหมเส้นซุ้มนี่เหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมโค้งว้าว แล้วก็มีลักษณะพระเกศที่ไปชนซุ้มพอดีนะครับ เนี่ย บริเวณนี้จะเป็นลักษณะ ซุ้มที่ใกล้เคียงกันเลยเหมือนกันนะครับพูดได้ง่ายเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันนะครับ แต่ พระที่ผมเปรียบเทียบที่อยู่ในภาพนะครับเขาใส่กรอบเอาไว้นั่นเองนะครับ เพื่อนๆจำลักษณะเหล่านี้เอาไว้ให้ดีนะครับบริเวณนี้นะครับเพื่อนดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไป <coughs> นี่จำเหล่านี้ไว้นะครับ เมื่อเราไปเปรียบเทียบนะครับ พิมพ์นี้ เพื่อนดูสิครับเหมือนกันเลยนะครับเห็นไหมลักษณะการแกะของเส้นซุ้ม นะครับ ลำตัว <coughs> อาจจะโยเบี้ยวได้หมดนะครับเหมือนกันเห็นไหมฐานก็เหมือนกันนะครับหน้าตัก ฐานชั้นที่2 1ก็เหมือนกันชั้นที่3ก็เหมือนกันนะครับกับองค์เมื่อกี้ ฐานชั้นที่3เห็นไหม เป็นฐานเฉียงเหมือนกันเลยนะครับเพื่อนดูนะครับเห็นไหม เนี่ย พิจารณาตรงนี้ <coughs> พอใกล้เคียงที่สุดนะครับพิมพ์นี้นะครับกับพิมพ์นี้ เนี่ยดูบริเวณเส้นปลายเส้นซุ้มนะครับ ดูหน้าตักนะครับเหมือนกันเลยนะครับ ผมก็จะพยายามเปรียบเทียบพิมพ์พระนะครับให้เพื่อนร่วมกันรับชมนะครับเห็นไหม เนี่ย เหมือนกันเลยนะครับลักษณะเส้นซุ้มที่วางที่แกะลักษณะโค้งเว้าเหมือนกันนะครับ พระเกศนี่ไปจรดใต้เส้นซุ้มพอดีนะครับ กับพิมพ์ในภาพถ่าย เห็นไหม ลักษณะของฐานต่างๆอาจจะโยเอียงนะครับไปบ้าง <coughs> ไม่เท่ากันบ้างนะครับก็เป็นไปได้หมดนะครับ เพราะว่าพระนี่เนื้อเปียกนะครับแกะเขาไม่ค่อยสวยนะครับพูดง่ายๆเลยนะครับเนี่ยพิมพ์นี้ใกล้เคียงสุดนะครับ ถึงจะพิมพ์ใกล้เคียงเหมือนนะครับแต่ถ้าธรรมชาติความเก่า นะครับลักษณะการงอกของปูนสุกปูนดิบเหล่านี้ไม่ก่อเกิดก็ไม่ได้อีกนะครับเพื่อนก็ไม่ได้นะครับ เนื้อต้องได้ด้วยนะครับ ธรรมชาติความเก่าก็คือวิวัฒนาการของเนื้อผงปูนนะครับ ความเหี่ยวความย่น นะครับเหี่ยวย่นงอกนะครับพูดง่ายๆหลักการดูนะครับ งอกที่1ปูนสุกงอกที่2ปูนดิบนะครับลักษณะความเหี่ยว ในจุดกร่อนกร่อนแล้วก็ต้องงอกนะครับลักษณะการงอกของน้ำมันตังยิ้วนะครับ ปัจจัยเหล่านี้นะครับที่เราใช้พิจารณานะครับพระสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมหรือเกศชโยนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ นำพระสมเด็จนะครับอีกหนึ่งพิมพ์ทรงนะครับเป็น พิมพ์ใหญ่ของวัดระฆังนะครับมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมศึกษานะครับ แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันนะครับเพื่อนที่ นะครับจะส่งภาพพระมาให้ดูก็ <coughs> ส่งมาใน ไลน์ได้เลยนะครับใต้ลิงก์ที่ผมนำลงเอาไว้นะครับ ถ้ายังไม่ได้ตอบก็ กราบขออภัยด้วยนะครับบางที นะครับไม่ได้ โทรศัพท์นี่ พูดง่ายๆไม่ได้อยู่กับตัวนะครับ ส่วนมากก็ลูกเอาไปเล่นนะครับหมดแบตเครื่องโน้นก็มาจับของพ่อนะครับ อาจจะไม่ได้ เปิดดูนะครับก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าผมได้เปิดดูผมก็จะตอบนะครับ ทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาสอบถามนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ กราบขอบพระคุณเพื่อนทุกท่านนะครับที่ช่วยกดติดตามนะครับ ก็ช่วยกัน เผยแพร่ความรู้ต่อไปนะครับเพื่อนช่วยกันอนุรักษ์พระสมเด็จต่อไปนะครับ ตามแนวทางที่ถูกต้องนะครับและเพื่อนๆก็จะได้พระแท้มาครอบครองนะครับจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็กราบขอบคุณมากครับสวัสดีครับ